กระบะตัวท็อปตัวนี้นะครับมีความพิเศษยังไงนะครับนี่กุญแจได้แบบใหม่แล้วบอกเลยว่า ได้กุญแจเหมือนพวกรถ Fortuner ที่ราคาเป็นล้านนะครับเหมือนพวกตัว Ultimate เลยนะครับนี่ นี่คือตัวสี่ประตูนะครับที่ตัดตอนมาจากนี่ครับตัว Ultimate นะครับนี่คือตัว Ultimate ที่เป็นรถครอบครัวนะครับเหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่ราคาห่างกันเกือบครึ่งเลยนะครับ Ultimate เป็นล้านนะครับแต่วันนี้ตัวนี้เหลือแค่นะครับไม่ถึงเจ็ดแสนด้วยไม่ถึงเจ็ดแสนนะครับย้ำนะคันนี้ไม่ถึงเจ็ดแสนออปชั่นบอกเลยว่าได้มาคุ้มมากนะครับเป็นตัว Z Patrick นะครับไม่ใช่ตัวธรรมดานะไม่ใช่ตัวเริ่มต้นด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากใครอยากคันนี้ติดต่อหาเป้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้คันนี้เป็นตัวยกสูงนะครับตัวเครื่อง Highlander นะครับสวยมากน่าสนใจมากนะครับต้องรีบเลยนะบอกเลยว่าคันนี้นะครับมีโปรนะครับก่อนวันแม่ให้ด้วยดอกเบี้ยพิเศษก็มีให้ของแถมก็มีให้เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเป้จะพามาดูรายละเอียดกันนะครับรอบๆรถเป็นยังไงสวยแค่ไหนน่าซื้อแค่ไหนเรามาดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็นตัว Z Patrick นะครับ ราคานะ ออกใหม่ป้ายแดงล้านหนึ่งนะครับหนึ่งล้านเลยนะ วันนี้นะครับค่าตัวของเขานะครับบอกเลยว่าไม่ถึงล้านไม่ต้องดาวน์เป็นแสนแถมนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับเอาไป สองจุดเก้าเก้า นะครับ สองจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะครับกระบะคันนี้เป็นสีขาวนะครับสีขาวสภาพเดิมโรงงานเลยนะครับกระบะนะครับน่าใช้มากคันนี้เพราะเลขไมล์ไม่ถึง ห้าหมื่น โลด้วยนะครับผมคัดไมล์น้อยสภาพดีรถช่วงล่างแน่นนะครับเรียกว่าเทียบเท่าป้ายแดงได้เลยนะครับแต่ประหยัดจากป้ายแดงไป สี่ สี่ถึงห้าแสนบาทนะครับตัวนี้นะครับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับตัวโฉมหน้าโฉมตาจะเป็นโฉมหน้าใหม่แล้วกระจังหน้าจะเป็นสองชั้นเขี้ยวคว่ำนะแบบโครเมียมแล้วก็มีกระจังหน้านะครับลายถักตะข่ายแบบนี้ที่เป็นตัวโครมสีดำนะครับตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องของพวก กันแสงนะครับกันแสง ยู เอ ยู เอ วี ยู เอ วี แล้วก็รูปร่างโฉมหน้าโฉมตานะครับจะได้เป็นไฟไหมไฟหน้านะเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์พร้อมไฟ daytime แบบ แอล อี ดี นะครับเวลาสตาร์ทมันจะติดเลยนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับเขาออกแบบมาเนี่ยเอกลักษณ์โดดเด่นเนาะก็จะเป็นดวงใหญ่ๆทั้งซ้ายและขวานะครับพร้อมพร้อมกับไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้ครบในกรอบสีดำนะครับตัวรถสีขาวออกมุกนะสีขาวออกมุกนะครับแต่ในเล่มจะลงว่าสีขาวเฉยๆนะครับสภาพรถเนี่ยเดิมๆสวยมากนะเป็นตัวเครื่อง Highlander ตัวยกสูงนะครับ สีสันผิวพรรณรถนะครับสภาพเดิมเลยนะครับรถไม่เจ็บไม่ช้ำเลยนะย้ำว่าคันนี้มาตรฐานเกรด A นะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มนะครับมีให้ดูพร้อมโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนเรื่องแม็กเรื่องยางนะครับได้มาคือดอกเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับแม็กก็เป็นแม็กแบบใหม่นะครับตัวนี้เป็นแม็กปัดเงานะครับเทาดำนะครับระบบระบบ เอ บี เอส นะทั้งสี่ล้อติดตั้งให้ครบนะครับคู่หน้าได้ดิสเบรกมาครบเช่นกันนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสภาพเดิมๆเลยนะครับ ส่วนตัวดอกยงดอกยางนะได้เดิมแท้เช่นกันนะครับ ดอกหนาๆนุ่มๆแบบนี้ใช้ยาวๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของชงโช้คต่างๆซุ้มลงซุ้มล้อนะครับ เดิมแท้โรงงานนะครับ เดิมแท้โรงงานเลยนะครับ ชงโช้คนะครับได้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับ สภาพสวยนะครับย้ำว่าสวยเลยนะครับ การันตีให้เลยนะรถยางเพิ่งเปลี่ยนมานะยางปียี่สิบสี่นะครับเพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเพิ่งเปลี่ยนมาตอนเดือน กุมภานะครับยางปียี่สิบสี่นะยางปีใหม่ด้วยนะครับส่วนกระจกนะบอกเลยว่าเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับเสาอากาศเป็นแบบใหม่เป็นแบบเสาวิทยุแบบใหม่แล้วนะครับ กันศาสตร์ฟิล์มติดตั้งมาให้ครบเลยนะครับในเรื่องของออปชันนะให้มานะครับเรียกว่าสเปคนี้คุ้มมากๆนะครับ Smart Entry ติดตั้งมาให้ครบนะครับพร้อมหูจับเป็นโครเมียมด้วยนะครับระบบกันขโมยก็มีให้ครบนะครับนี่ Security Alarm นะครับ และดูนะอย่าให้ดูโครงสร้างรถนิดนึงนะครับอ่าโครงสร้างรถนะครับเสาบีต่างๆเนี่ยเดิมๆเลยไหมครับเดิมๆนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่มีรอยไขนะครับแล้วถามว่าหารถกระบะดีๆเดิมๆนะครับหาได้ที่เป้เลยนะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับกระบะต้องเดิมต้องดีนะครับแบบนี้เท่านั้นนะครับมาตรฐานเกรด A นะครับ โครงสร้างรถนะครับสภาพเดิมเช่นกันนะครับนี่สปอตเป็นอาร์คแกะให้ดูนะครับคมทุกเม็ดชัดทุกจุดนะครับ เรียกว่าคมทุกเม็ดเลยนะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ รถนะครับเราตรวจสภาพนะครับเราขายมาเนี่ย ประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีนะเราขายในเรื่องของคุณภาพเป็นหลักนะครับซื้อรถนะครับเราเราอยู่เกรดบนๆนะเพราะเราขายรถที่อ่าไม่ไม่ชนไม่กับสีไม่กอไม้ไม่ต่อต่อตัวรถเล่มมีให้ดูออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราซื้อแบบว่าซื้อขายตรงไปตรงมานะครับชัดเจนทุกจุดนะครับ มาดูประตูแถวสองนะครับนี่ สีภายนอกภายในนะโทนเดียวกันเท่ากันหมดนะความละเอียดเม็ดสีเท่ากันหมดเลยแบบนี้นะครับสวยเดิมแบบนี้ซื้อได้นะครับย้ำว่าซื้อได้เลยนะครับเบาะด้านหลังก็นั่งสบายๆกว้างๆแบบนี้เช่นกันนะครับประตูประตูนะครับนี่ประตูนะครับเดิมๆเม็ดองเม็ดอาร์สวยเดิมคมกริบทุกเม็ดนะครับนี่สวยเดิมคมกริบทุกเม็ดเลยนะครับไม่มีชนอย่างแน่นอนนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบนะตัวนี้นะครับจะเป็น two-tone สีบรอนซ์เงินตัดกับสีดำนะครับติดตั้งมาให้ครบนะครับซุ้มล้อปงล้อต่างๆได้สภาพเดิมแท้โรงงานชัสซีเฟรมต่างๆก็เดิมสวยเลยนะครับย้ำว่าเดิมสวยเลยนะครับ สภาพเนี่ยถ้าเปรียบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ เก้าสิบห้า นะครับ เก้าสิบห้า พอนะครับเพราะว่าแค่นี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วเยอะแล้วนะครับไฟท้ายแดงๆใสเป็น แอล อี ดี พร้อมไฟเบรกไฟถอยนะครับ มีให้ครบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็กันชนท้ายนะครับเดิมๆนะได้สีเดิมแท้โรงงานนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นตัวเหยียบที่เป็นดำด้านกันลื่นอย่างดีนะครับตัว Z ตัว P นะครับ P คือ Patrick เนาะ Z Patrick นะครับตัวเครื่องเป็น ดี ดี ไอ นะครับกระบะประหยัดน้ำมันนะครับ Isuzu บอกแล้วว่าขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงด้านท้ายนะครับมีการติดตั้งกล้องนะครับ กล้องถอยพร้อมจอด้านในเดี๋ยวพาไปดูนะ บอกเลยว่าคันนี้ได้ออปชันที่คุ้มมากๆนะครับแม็กไลเนอร์นะครับของ จี ไอ ใหม่กิฟเลยนะครับแม็กไลเนอร์ของ จี ไอ ใหม่กิฟสภาพรถเนี่ยเรียกว่าการบรรทุกแทบไม่มีเลยนะครับริ้วรอยขีดข่วนหายากมากๆนะครับ แล้วดูมันด้านท้ายนะครับ รอยต่อกระบะต่างๆ ดูได้เลยนะครับ ผมเช็คทุกจุดนะครับ ทุกเม็ดนะเดิมๆทั้งหมดนะครับ ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีชนเลยนะครับ ซ้ายและขวานะครับเดิมๆนะครับ ไม่แตกและไม่ร้าว เรียกว่าลูกค้านะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ว่าเอ้ยดูอยู่ทางไกลรถมันจะตรงปกแบบที่ผมดูรีวิวไหมบอกเลยว่าตรงแน่นอนนะครับนี่มีแต่คราบฝุ่นเท่านั้นนะเราต่อกระบะต่างๆได้เดิมหมดเลยนะครับนี่แงะให้ดูทุกจุดนะครับ เอาไว้เคลียร์ทุกเม็ดเลยนะครับ แล้วดูใต้ท้องใต้ท้องช่วงล่างนะครับ สภาพเดิมนะครับ ยางอะไหล่ได้ใหม่กิฟเลยนะครับยางอะไหล่ได้ใหม่กิฟช่วงลงช่วงล่างแหนบท่อต่างๆ ได้เดิมแท้หมดเลยนะครับ สภาพเนี่ย บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ค่าตัวนะครับบอกเลยว่า หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าปี ยี่สิบ นะครับ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ มีอยู่สองคันนะครับ ที่ยังไม่ติดจองที่เหลือติดจองหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ คันนี้นะครับทั้งนอกข้างในสีโทนเดียวกันสภาพเดิม เม็ดองค์เป็นอาร์คโครงสร้างเดิมแท้ทุกเม็ดทุกจุดนะครับนี่เห็นไหม ใคร ไม่ได้จองคันนี้ก็บอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับ ช่วงนี้นะครับ กระบะสี่ประตูนะเกียร์ออโต้นะครับ รีบเลยเนาะเพราะว่าช่วงนี้ของหายากนะครับ ของหายากมาที่เป็นสภาพเกรด A นะครับ เกรด B เกรด C เกรด D หาหาง่ายครับ แต่เอาไปซ่อมเอาไหมครับพี่ พี่ขี่ไปซ่อมไปพี่เอาไหมแต่ถ้าพี่เอาเอาไปใช้ยาวดีกว่าไหมนะครับ แอร์ด้านหลังมีให้สองจุดนะ นี่คือตัว Z นะครับ ถ้าตัวธรรมดาไม่มีให้นะ แล้วมีตัว fast charge ยู เอส บี ให้ครบเลยนะครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเช่นกันนะครับ แล้วก็โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ ผมยกเบาะให้ดูตรงนี้ให้เช็คว่ารถน้ำท่วมมาหรือเปล่านะครับ ไม่มีสลงสนิมเขอะใดๆทั้งสิ้นเลยเห็นไหมครับ เป้นะครับ เวลาซื้อรถเราคัดให้อยู่แล้วลูกค้าสบายใจได้นะครับ คันนี้ผ่อน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ก็เลยได้ สองหมื่น ขึ้นไปออกได้นะครับ งานด้านในนะครับเบาะก็ได้เป็นเบาะแบบใหม่ด้วย เบาะปรับไฟฟ้า หก ทิศทาง แล้วก็เซ็นทรัลลงเส้นล็อกกระจกไฟฟ้าพับได้มีให้หมดเลยนะครับ งานได้เป็นบุนุ่มบุหนังนะนี่บุหนังนุ่มๆแบบนี้นะครับ soft touch ดีมาก test ดีเลยนะครับ แอร์เป็นรูปใบพัดเห็นไหมครับ two-tone สีดำตัดกับสีบรอนซ์ ขึ้นลงซ้ายขวาได้เลยสี่ทิศทางนะครับอ่าเดี๋ยวขอสตาร์ทให้ดูดีกว่านะครับ ขอสตาร์ทให้ดูหน่อยนะครับ ว่าออปชันนะครับ ลูกเล่นด้านในให้มาเยอะมากๆนะครับ ก่อนสตาร์ทจะต้องเหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกแล้วกด push start ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ได้ push start มา อ๋อกุญแจอยู่ห่างระยะเกินนะครับ ต้องเอามาใกล้ๆด้วยนะครับ นี่ครับคือ safety ของเขานะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่ในระยะไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ไม่สามารถสตาร์ทได้นะอ่า ขออนุญาตหยิบแป๊บหนึ่งนะครับ ขอโทษด้วยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเหยียบเบรกสตาร์ทนะครับ กุญแจอยู่ในระยะนะครับปุ๊บ เหยียบเบรกกดสตาร์ทปุ๊บนี่เลยปุ๊บ อ่า ขึ้นไฟสีส้มดับปุ๊บสตาร์ทแล้วเรียบร้อยนะครับ ระบบรีเซ็ตหนึ่งครั้งนะครับนี่แจ้งเตือนต่างๆนะครับ เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าน้อยมากนะครับ ย้ำว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ขอเสียงนิดนึง ไมล์สี่หมื่นนะครับคันนี้ไมล์สี่หมื่นเท่านั้นนะครับ ไมล์แค่สี่หมื่นสภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับ สภาพเดิมสวยกริบเลยนะครับ อ่ะจอใหญ่ๆเก้านิ้วแบบนี้ touch screen ได้ด้วยนะครับ touch screen นะมีเข็มทิศระบบนำทางให้นะครับ Navigator มีให้นี่ครับ แผนที่แผนที่มีให้ครบเลยนะครับสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้หมดทั้งหมดเลยนะ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Mirror Link นะครับ มีให้ครบเช่นกันนะครับ มือถือมือถือต่อได้หมดเลยนะครับ เรียกว่าออปชันที่ได้คุ้มมากๆนะผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับ ลูกค้าได้ไปคันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับเดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดูนะเข้าเกียร์ถอยนะครับมีจอบอกพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะให้ด้วยนะครับเรียกว่าคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายมากๆนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน คันนี้นะครับ ได้สเปคนะครับตัวท็อปไป กุญแจ keyless มีให้นะครับ แอร์เป็นออโต้นะครับเป็น dual ด้วยนะครับ แล้วก็จุดตรงกลางนะครับมีพวกที่วางคงวางของมีให้ครบหัวเกียร์หุ้มหนังแบบใหม่ระบบควบคุมความเร็วลงทางลาดชันก็ติดตั้งมาให้ครบเช่นกันนะครับคุ้มและครบนะครับ ใครหาอยู่นะดูนะคอนโซลตรงกลางนะครับมีเรื่องของ อ่าที่เก็บคุณเก็บของนะครับ เอกสารมีให้ดูนะครับนี่ภาษีพรบต่อให้หมดนะครับไม่มีหมดแน่นอนนะครับ รถบ้านมือเดียวสภาพป้ายแดงนะครับ มาจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเป็นรถบ้านนะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับใครหาอยู่นะกระบะประหยัดน้ำมันนะครับช่วงล่างนิ่มคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับน่าซื้อน่าใช้มากไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ ไมล์แค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ เลขไมล์ สี่หมื่น กว่าโลนะครับเรียกว่าคุ้มเลยนะตัวนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ และไฮไลท์ของมันก็คือเลขไมล์มันแค่ สี่หมื่น กว่าโลนะครับ สี่หมื่นแปดพันสองร้อยหนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับไมล์น้อยมากนะย้ำว่าไมล์น้อยมากเลยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงแก้มซ้ายแก้มขวาคันหน้าเป็นยังไงอ่ะเราไปดูกันนะครับ ลืมบอกออปชันนะครับปุ่ม auto off มีมาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟตัดหมอกปรับได้ถึงสามระดับเลยนะครับ ปุ่มเปิดฝาหน้าเครื่องตรงนี้ฝาถังน้ำมันตรงขวานะครับที่เก็บกุญแจมีให้ครบนะครับ งานภายในโทนสีดำเบาะหนังด้วยนะครับคราวนี้มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับห้องเครื่องเป็นยังไงสวยน่าใช้แค่ไหนอ่ะมาดูกันนะครับ สภาพเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านนะครับรถเพิ่งล้างสปาเสร็จเรียบร้อยนะครับสวยๆใหม่นะครับเป็น Isuzu ดี ดี ไอ นะครับ ท่อต่างๆนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์เลยนะครับรอยมาร์ค คิว ซี เดิมโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ดเลยนะครับแบตเตอรี่ใหม่ไฟเต็มกริปนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะครับ แบบรถแบบเครื่องแบบเกียร์แบบแชสซีนะครับนี่คมทุกเม็ดคาตูสอนแบบนี้นะครับคานหน้าเดิมไม่คดไม่งอหัวหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ นี่เดิมๆนะครับ เดิมๆเลยนะครับหัวน็อตได้เดิมแท้หมดเลยนะครับ ไม่มีโดนชนนะครับ เช็คให้หมดทุกจุดแบบละเอียดนะครับ คานหน้าต่างๆ ก็เดิมแท้สวยแบบนี้เลยนะครับ สายพงสายพานนะครับ ไม่มีล็อกเย็ดนะใดๆทั้งสิ้นนะฝาหม้อน้ำเดิมแท้โรงงานนะครับ คานหน้าเดิมไม่มีชนนะครับ เอาไปใช้งานกัน ใครสนใจนะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะ คันนี้นะครับ หกแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะครับ สวยคุ้มค่า น่าใช้มาก ใครหาอยู่นะครับ D-Max หนึ่งจุดเก้า ตัว Z Patrick คันนี้ ปี ยี่สิบเอ็ด โคตรใหม่ ไมล์แค่ สี่หมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะครับ ทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับ สนใจจองนะ โทรหาเป้ได้เลยนะครับ ขอรายได้นะ สองหมื่น ขึ้นไปหรือ หมื่นห้าพัน สองคนกู้ร่วมกันได้นะครับ อยากได้รถทักมาหาโทรมาหาได้เลย เจ้าของกิจการก็ออกได้ออกในทั่วอาชีพนะครับ ขอรายได้ สอง เท่าของค่างวดเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เป้ก็ฝากรถกระบะที่สวย สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ได้ตัว Z Patrick ตัวท็อปไปเลยนะครับ ไม่ต้องออกใหม่เป็นล้าน ไม่ต้องดาวเป็นแสนสองแสนนะครับ คันนี้ออกรถนะครับ ใช้เงินบาทเดียวก็พอแล้วนะครับ สนใจทักมาโทรมานะ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ